ยึงยักยึงยักแท้ ถอน บ่เหลือบัดนี้ โอ้ ตอดตอด อยู่ครับอยู่ครับพี่น้อง อยู่ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็ตึกปลาน้ำไหลคือเก่าครับพี่น้องมาซ้ำเบิ่งเมื่อวานครับ สิได้โตอยู่บ่มื้อนี้ก็ใส่เหยื่อหัวหานปลากีพืชบวกหัวหานแก่น้อยครับมื้อนี้ก็มากับน้าฟุกครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับมากับ
นะฟุกครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มากับเซียนครับมื้อนี้ฝากเนื้อฝากตัวโอ้ยว่าปิตาสั่งแท้เนาะ <laughs> เอาครับมาตามเบิ่งครับสีแห้วหรือสีมานครับมื้อนี้
ครับ อาหารที่ใช้ก็จะมีปลากินพืช 18 บาทนะครับ แล้วก็หัวอาหารไก่น้อย 17 บาท แล้วก็ขนมปัง ขนมปังก็ราคาประมาณ 20 กว่าบาทครับ โอเคครับ
น้องเอ๋ยยังวะ น้องกอมนะ ที่มันเป็นสระบัวอันแดง
บัวแดง
ที่มีสะพานความ ห้วยอยู่นะ
เด้อเฮาคือโอ้โทษโทษโทษ
เป็นน้องอยู่นะ
อยากได้คลิปจังเลย <laughs> มาครับ พี่น้องกินข้าวเที่ยง นั่งแต่เช้าโอ้ บ่มีฮอดปลาตอด น้าพุกก็ได้กลับแต่2 ชั่วโมงก่อนแล้วครับ ผมก็สิได้ช่วยข้าวเที่ยงนะบัดนี้ เบิ่งอีกจังหน่อยครับพี่น้อง บ่คือกับเมื่อได้ เวียกงานมีเยอะแยะคือนี่ <laughs> แต้มแรกครับ ใส่สวยๆครับ อยู่ครับอยู่ครับพี่น้อง อยู่ ปลาสร้อยนกเขาครับ ปล่อยไปแล้วสุดยอด ตอด ตัว ใส่งามๆครับ นี่ครับ ใส่สวยๆ นี่ครับ พับสองครับเกาะไม้มาด้วยครับ ยิงยักยิงยักแท้ ถอน บ่เหลือบัดนี้ โอ้โอ้ โอ้ ผมไม่เล็กนะครับมามามา ยังบ่ยอมอีก อึบ โอ้ ผมไม่เล็กนะครับ สุดยอดครับผม นะครับ ก่อนกลับนะครับเนี่ย เราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะครับ ก่อนกลับเราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับก่อนกลับ ต้องทำสิ่งนี้ โอเคครับหมด ครับผม วันนี้ก็แรงแล้วประมาณบ่าย 3ครับตอนนี้ก็บ่าย 3เป๊ะๆเมื่อแล้วครับเมื่อหายเวียกละ รอดเหี้ยวครับมื้อนี้ไปซองไม้ครับ กะเนี่ยที่ใช้ก็มีไอ้ ไม่หยังวะหัวห่านปลากินพืช แล้วก็หัวห่านแกน้อยแล้วก็บวกน้ำใบเตยครับเป็นหัวเสื้อ ต้มเอาครับน้ำใบเตย แล้วก็ปลาที่ได้มื้อนี้ก็ได้พออยู่พอกินครับพี่น้อง แป๊บนึงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ พอได้กินรัดแรงอยู่ พอแรงพอง่ายอยู่ครับ วันนี้ก็ฝากนาน่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ครับบัดนี้วันนี้ก็ได้เมื่อนะครับขอบคุณครับ